ค่ะ
คือตอนนี้แม้แต่ คนยังจดจำว่ามีการของบตั้ง 5,000 ล้าน ในตอนช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมที่มีการประชุมกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์เราของงบ 5,000 ล้าน ปรากฏว่ามีการทำคำขอมาจริง และภาพยนตร์เนี่ยทำคำขอเป็นหลักพันล้านนะครับ เป็นคำขอหลักพันล้าน แล้วพอนำเสนอไป ปรากฏว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยมันล่าช้า เพราะว่าต้องยอมรับว่างบปี 67 ซึ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เนี่ย มันเป็นงบที่มีปัญหาของการสะดุดกว่างบประมาณพรบงบประมาณประจำปี 67 จะผ่านสภาเนี่ยมันใช้เวลา น่าจะเข้ากลางเมษายนแล้ว งั้นไอการของงบกลางตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาถึงปีนี้มันเลยไม่เกิดขึ้น แล้วพอเวลาที่มันเหลืออยู่ประมาณครึ่งปีเนี่ยก็ถูกลดทอนลงว่าเอ๊ะ 5,000 ล้านถึงเวลาได้ไปเนี่ยก็ทำงานไม่ได้หรอก เพราะว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วแล้วถ้าหากสมมติว่า มานั่งไล่ดูแล้วเนี่ยในแง่ความเป็นจริงของแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะสามารถที่จะได้เงินเอาไปใช้ได้จริงๆเท่าไหร่ยังไงซึ่งมีทั้งเรื่องการ upskill reskill ฝึกอบรม การที่จะทำเรื่องอุตสาหกรรมดี แก้ปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องระเบียบ หรือแม้แต่การไปต่างประเทศก็ตามเนี่ย สุดท้ายตอนที่เสนอล่าสุด เมื่อประมาณกลางปี 67 เนี่ยก็คือว่าเหลืออยู่ประมาณ 1,500 ล้าน 1,500 ล้านไปผ่านกระบวนการในสำนักงบประมาณ โดนตัดทอน เพราะว่าต้องยอมรับว่านี่เป็นปีแรก ๆ ที่เอกชนกับหน่วยราชการเนี่ยมาทำงานร่วมกัน เอกชนจะไม่เข้าใจวิธีการของบ โดยเฉพาะงบกลางเนี่ยเป็นงบที่ต้องลงรายละเอียดมาก เช่น ต้องมี KPI กำหนดเลยว่าจะต้องได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่น จะต้องมีตัวคูณ ตัวคูณก็คือว่าเนี่ยอย่างจะไปเครื่องบิน ดาราที่มีชื่อเสียงนี่จะไปเครื่องบินสายการบินแบบชั้นธุรกิจไม่ได้นะ ก็ต้องไปชั้นปกติชั้น economy ชั้นประหยัดเท่านั้นนี่เป็นต้น งั้นตัวคูณเนี่ยก็จะถูกตัดลดทอนลง สุดท้ายงบประมาณที่สำนักงบประมาณได้นำเสนอแล้วก็ตัดทอนลงมาเนี่ยเหลือแค่600กว่าล้าน
หมายถึงที่ผ่านมาใช้งบซอฟต์พาวเวอร์ไปแค่600
ยังไม่ได้ใช้ด้วย งบ600กว่าล้านนี่
ไอ้ที่มันมีข่าวว่า 5,000 ล้านเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ย
มันยังไม่เคยได้เงินเลย
ไม่มี
แล้ว
อาจตกลงได้เงินมา600
600นี่เพิ่งได้ปลายสิงหาคมด้วย งั้นที่ผ่านมาเกือบทั้งปีเนี่ยที่ไปที่โอซาก้าก็ดี หรือไปเทศกาลภาพยนตร์นิวยอร์กก็ดี หรือแม้แต่ไปที่เมืองคานก็ดีเป็นงบที่แบบเจียดจ่ายเป็นงบกลางเล็กน้อยๆมาเท่านั้น
หรือไปดึงหน่วยงานอื่น
ใช่ครับ หรืออย่างของ ทางหนังสือเขาไปทำงานหนังสือที่ไทเป ก็ไปเอางบประมาณของทาง กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเอามาช่วยสนับสนุนเป็นต้น งั้นตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยที่คนชอบพูดว่า 5,000 ล้านเนี่ยไม่มี 600 กว่าล้านเนี่ยเพิ่งออกมาได้ประมาณ 1 เดือน แล้วกำลังเร่งทำงานกันอยู่ครับ